ใช้คนเดียวมาหยิบนี่บ้านนี่รถะเหนื่อยไหมเหนื่อยเดู๋ข้าแบบต้นไม้ทำอะไรมันไม่อะผมกลับมาบ้านเราจะกลับมานองกันนนไ่ ก,กลับมาบ้านเลยจะพาทุกคนไปดูบ้านดูนะไปดูข้างบ้านอนะ่ะตอนนี้ข้หน้าฝวนนั้นก็ต้องระวางังตัดลายๆทั้งหลายนี่คืออาว,วุธประจำกายของลุงนะไม่ตายหรอกจะเป็นบาดทะยักคือห้องไอ้คือห้องห้องที่ไม่มีใครอยู่ <c oughs> เป็นอดีตโอ้พี่โนบ้านเรามันฟุดอะ่ะคือวะเออดูดิโอ้ยตรงนี้ลึกเลยเ <c oughs> ฮ้ยอะไร อิ้วหนูกอะไรงูอะไรมึงงูเห่ามันจะมีน้มันอยู่ข้างในอ่ะมึงมันอยู่ข้างในเปล่าแ้วถ้ามันออกมาจริงๆอ่ะอันนี้ก่อนัวดูดิดูยาวมันขึ้นมาอีวหนังปลาทอดกรอบเลยมันไปบอกพ่อดีโอ้ย าบอกว่าถ้าเราเอาของมันไปมันจะตามค่ามันกลับมาจริงไะไม่รู้คิดเองเด็กๆเวลามาจะได้แม่เดินตรงนี้นะอธิบายอันนี้ดิอันนี้เหรอดูมุมข้างอะ่ะอันนี้เป็นความภ<ม>ูมิใจของพ่อกับแม่นะเขาบอกว่าถ้าบูไม่มีอะไรทำให้มันอยู่หลังนี้เวลาแบบแต่งงานดูความภูมิใจของพ่อกับแม่แต่ว่าเป็นความฝกพ่อของบูตอนแรกบูอยากได้รถ P C X ละก็ใหมแ่แว่น รู้ไหมทุกคนเท่าไหร่ P C X 1น0่คันแสนนึง <c oughs> นี่นะบูงก็ชอบกลับมาบ้านนะชอามาเก็บรอ้านี่าาวิวนี้เลยทียนี้เราจทำเป็นรีสอร์ทแบบว่าคนมากางเต็นเที่ยวกับมูกลางคืนดูกระสือเดี๋ยินพาทัว <c oughs> มันก็จะชอบขึ้นตรงนั้น <c oughs> นะกลางคืนมันจะตกออกมาเป็นไฟแดงๆแล้วก็เป็นกระสือ <c oughs> ที่เด็ดห้องน้ำส่วนตัวต้องมีห้องน้ำในห้องนอนห้องน้ำในตัวดูนี่เป็นไงโฮมสเตย์นี่ห้องน้ำทุกคนมีห้องอาบกับห้องแยกนะห้องห้องส้วมนี่นะมันก็จะมีอ่างเปิดใช้ได้ไหมนี่นี่มีมากกว่ในีทอมะพักด้วยตัวละสามพันนี่โคตรกู๊ดอ่ะมีอ่างด้วยเป็นไงอันนี้ก็คือตอนเมื่อ เป็นบ้านหลังเก่านะวันนั้นเนี่ยแม่งตังนะดูดูทุกคนอาจจะบอกบ้านดูมันหนอกอะไงนะ เขาเร um, um, um ียกติมเป็นเติมเติมแล้วสบายใจงานทุกการอะไรวะใครเอามาทุกการจ่ายสบายทุกการเติมใครเอามาไม่รู้สมัยยังอ้ออไม่อยากซื้อให้บูมีงูก่อยนะกุญแจของนี่แต่งก็เป็นแบบนี้นี่กุญแจอันนี่ฟ้าตัดเป็นบูมหาเรื่องนะมึง หนูคาตาเป็นหนูคาตาได้หูอย่าพยายามเลย,ยมันไม่ติดอ่ะดูดิจะโชว์ซะหทำไยมันมันน่าจะมันหมดจริมีวงคาตาได้ออต้องแบบดูกล้านเลยนี่มาดูนี่ทำยังไงเดินมามองไม่เห็นบอกว่าอะไรเดี๋ยวขับไปดูต้นคลิปเอามาวางไว้เป็นรูทาหอนเด็กก็ได้ไม่เดินเด็กๆเวลามาจะได้ไม่เดินตรงนี้นะนี่ไม่อยากดูเลยมือห่ามมือหมันดำเลย ก็มันมานานแล้วมันซีดแล้วบอกนี่มันขาวนี่นี่คือเมียคนตัดสวนพี่บูมจ้างมาะแม่เธอ <c oughs> บ้านเราเปิดหมูทานอ่ะบุูมบูมบ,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 บ้านบูมเปิดหมูทานอ่ะสนใจรึเปล่าหมูทาน <c oughs> นะ้ำห,หนึ่งหมูทานบุฟเฟ่ขายชื่อแม่พูดดีกว่า <c oughs> รู้จักบางตัวเนี้ยนี่นะตอนเด็กๆแม่ก็จะมาแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้เอาการเลยอ่ไม่ได้เอาการเอาอันนี้แหละดีไม่ เรียกว่าอะไรแบบอะไรแก้แค้นเหะอแก้แค้น,น,นด้อยนี่บางหวานลาตะเกียงอ่ะม,ม,มันจะมีตอนหนึ่งไอ้โคธรพีที่มันเอาตีนเทียบเท้าพอเออพอมันบอกว่ามันรอให้แบบเท้ามันพอๆกันแล้วมันถึแก้แค้นอ่าตอนนี้เราใหญ่กว,ว่าละเออเขาถือไม้ใหญ่กวคนนี้คนนี้ก็ตีคนนี้ก็เอาไม้มาโยมตีอืมนี่น่ารัก